เดี๋ยววันนี้เราจะไปชมสวน ตะบองเพชร ของพี่วันกันนะคะ สวนน่ารักมาก ต้นอะไรนะแม่
อันนี้ยิมโน
อันนี้คือยิมโน
ยิมโนธรรมดาอันนี้มันจะออกดอกตลอดนะดูตั้งหลายดอกเนี่ย
อืม สวยมากเลย อือหือ
เอากระป๋องมาให้ดู เอาลูกนี่ไปไหม
หืม เอาลูกอะไร ลูกยิมโนเหรอ
นี่นี่นี่เนี่ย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 
คือลูกอะไรอ่ะ
ตัดข้าว
มันกินได้เหรอ
กินได้
อ๋อโอเค เจ๋ง
มีเก่งจีน
เจ๋งจีน อืม เดี๋ยวจับนิ่งๆกัน อันนี้ที่คือดอกมันใช่ไหม
ใช่ดอกมันดอกมัน
มันเหี่ยวเหรอ มันเหี่ยวเหรอ
อันไหนเหี่ยว
น่ะ ที่มันเป็นสีแบบนี้แล้วมันเป็นสีของมันแบบนี้เอง
สีของมันแบบนี้แหละ
อ๋อเหรอ อ๋อมัน
ดอกมันจะอยู่หลายวันอยู่
อ๋อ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 
เนี่ย
อันนี้คือต้นอะไรนะเอาสิ
เอาที่น็อกไมติก
อืม
แต่เนี้ยอันเนี้ยมันบานเมื่อคืนเนี่ย
อือหือ
อันเนี้ย มันบานเมื่อคืนเนี่ยมันจะออกกลางคืน
อือหือ อันนี้คือดอกมันเหรอ
อันนี้ดอกมันจะบานกลางคืน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ โหสวยนะ ยิมโนแม่ลูกดก
ใช่
อืม
อันนี้
นานๆออกดอกไหมตอนนี้รีวูเทีย
โอ้ยมันก็ออกดอกแล้วบางทีมันออกตอนใหม่ๆมันอันนี้มันโรยแล้วไงที่แรกมันจะออกรอบต้นเลยเนี่ย
อ๋อ อันนี้เริ่มโรยแล้วเนาะ
ใช่
มาไม่ทัน อันนี้แมมลูกกอล์ฟ
ใช่แมมลูกกอล์ฟ
ออกดอกยากไหม
มันจะออกมันจะรอบต้นนะสีชมพูอ่ะ
อ๋อ อันนี้คือทรงเขาเป็นแบบนี้เองใช่ไหม
ใช่ มันต้องเป็นทรงกลมถ้าเกิดแดดไม่ดีมันก็จะยืดแล้วจะไม่สวย
อ๋อ อ๋อ อันนี้เพาะแนวแบบไหนพี่
อันนี้ ลูกมันอะเด็ดลูกมันอะแต่จริงๆมันมีเม็ดนะแต่ว่ามันนานแต่ว่าพี่ก็เด็ดลูกมันไปพอ
เด็ดลูกเหรอ เด็ดลูกมาเพาะแล้วมันแตกออกเองเงี้ยเหรอ
ใช่เดี๋ยวมันก็ติดพอมีราก
อันนี้กี่ปี
นี่ประมาณปีหนึ่งอะ
โอเค แมม
นิ้วทองคริส
นิ้วทองคริส มีดอกไหม
ไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยเจอ ตั้งแต่เลี้ยงมามันออกดอกไหม
ใช่ยัง ไม่เคยเห็นดอกมัน
ยังไม่เคยเห็นดอก อันนี้กี่ปีแล้วพี่
ประมาณปีกว่า
ปีกว่าๆเนาะ โอเค โอเค กีบกระทง
อืม
ตรงกลางเดี๋ยวมันจะแตกดอก ลายท็อป
อืม
ก้อนหินมีชีวิต
อืม
มีดอกไหม
มีดอกมันจะโผล่มาตรงแตกแล้วจะแยกแทงมาตรงกลาง
อ๋อกี่ปีพี่ออกดอก
เนี่ยเพิ่งปลูกได้ยังไม่ถึงปีเลย
อ๋อเขาบอกกี่ปี
ประมาณ2 ปีอ่ะมันก็
สองปีสองปีออกดอกเนาะ
อืม อืม
เดี๋ยวมาดูใหม่
อืม
ออกบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ออกบ่อยถ้ามันโตเต็มที่อะนะ
แอตโต
อืม
อันนี้คือกี่ปีแล้วคะ
อันนี้แค่ปีกว่าเนี่ย
ปีกว่าๆออกดอกแล้วเหรอ
ใช่ใช่
แมมตุ๊กตาญี่ปุ่น ออกดอกตรงไหน
นี่ไงมันจะออกแทงช่อข้างๆอ่ะตระกูลแมม
อ๋อ สวยเนาะ
อันนี้จะเป็นปุยหิมะมันจะออกดอกรอบๆนี่เป็นรอยดอกวันนี้เนี่ยแมมปุยหิมะ
อันนี้แมมปุยหิมะ
เป็นหิมะอ่า
และไอ้ที่แดงๆนั่นคือเป็นอะไรอ่ะ
ก็คือ ดอกมันพอมันนั่นปุ๊บแล้วก็เป็นจะเป็นเม็ดมันที่จะไปเพาะอะไร
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วเด็ดเลยเหรอแม่
ใช่โอเค
อันนี้ชื่ออะไรนะเอาอีกที
ยิมโนมันจะนำ
อ๋อเดี๋ยวเราจะเด็ดตรงนี้เนาะเด็ดตรงนี้เนาะ
ใช่
โอเคไปเพราะอันนี้ออกดอกกี่ปี
ก็ประมาณ3 ปีอ่ะ
3 ปีเลยเต็มที่
อันนี้ยังไม่เคยเห็นดอกเพิ่งปลูกมาได้แค่ปีกว่าแล้ว
อ๋อทำไมมันโตจังล่ะ
เออ อันนี้จะเป็น
เฟืองและอันนี้ล่ะอันข้างๆกันนี้ล่ะ
คลื่นสมอง
อันนี้คือขึ้นสมองมีดอกไหม
มีแต่ว่าต้องประมาณ3-4 ปีถึงจะมี
อันนี้กี่ปีแล้ว
นี่ประมาณปีครึ่ง
ปีครึ่งเหรอคะเอ๊ะทำไมดอกมันเอ๊ะทำไมหนามมันน่ารักจังเลยอ่ะ
อืม
มันแค่นั้นเหรอหนามมันอ่ะ
ใช่
อ๋อ
แต่พี่
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เนี่ย
อันนี้เรนโบว์
เออความ
อันนี้ปาดหัว
ใช่ปาดหัวมันออก
ปาดหัวแล้วมันก็จะได้แบบนี้ไอหัวมันได้แบบนี้
นี่
นี่ โอ้สวยเนาะ อีกอันหนึ่งล่ะ
อันนี้ก็เรนโบว์เหมือนกันอันนี้
อันนี้ได้คนละรุ่นใช่ไหมได้มาคนละรุ่น
ในคนละรุ่นอันนี้ ปลูกมา2 ปีแล้ว
2 ปีแล้ว
ตอนที่ซื้อมาเท่าๆเนี้ย350
โอเค350เนาะ
ใช่ เนี่ยตอนซื้อมาเท่าเนี้ย
จ้ะ
ตระกูลพันธุ์นี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ที่มันเป็นหยดน้ำอันนี้มาอะไรนะอันเนี้ย
อันนี้ แมม ไปให้อะไรนะ อะไรนะ มันแมม ไฮ บีน่าหรืออะไรเดี๋ยวไปดูอย่างเงี้ย
ยิมโน
หัวสีแม่ลูกดก
หัวสีแม่ลูกโดกมีดอกไหมคะ
มีแต่ว่าจะ นานหน่อย
อันนี้เลี้ยงมานานหรือยัง
ประมาณปีหนึ่งเนี่ย
ประมาณกี่ปีออกดอก
โอ้น่าจะประมาณ2-3 ปี
2-3 ปีอ่ะคอยดูดอก ตระกูลฮาวันเทียอันนี้ก็เป็นอีกทรงหนึ่ง
อืม ใช่ใช่ตระกูลเหมือน ไอ้นั่นน่ะกุหลาบหินน่ะพันธุ์เดียว
สีเขียวสีเทาแล้วก็สีม่วง
เทาแล้วก็ม่วง ใส่ไหมใส่ไหม ใส่ไหมล่ะ
เออเออมันใสออกเนาะ
อืม
โอ้ สวยอะ ยอด
อืม
มีดอกไหม
ยังไม่เคยเห็นเลยส่วนใหญ่พวกนี้มันจะโชว์ก้านน่ะนะ
อ๋อมันจะสูงขึ้นเหรอคะมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
สูงขึ้นสูงขึ้นใหญ่ๆใช่
มันจะแตกแบบเต็มที่เป็นยังไงอะ
มัน หัวก็กอใหญ่เลยล่ะ
กอใหญ่แล้วก็ออกข้างไหม
ใช่ออกข้างออกสูงทั้งสูงทั้งข้างไง
อ๋อแต่ยังไม่เคยเห็นดอกเนาะ
ยังไม่เคยเห็น
จ้ะ
นี่หรือคริสต์มาสเนี่ย
อันนี้บรอกโคลีหรือคริสต์มาสอ่า
เออมันหรือคริสต์มาส เอาวางไหมจะได้ถ่ายถนัดไหม
อ่าฮะ
บอกบล็อกโคลี
อันนี้คือเพาะเมล็ดเหรอคะ
อันนี้เราซื้อมาเป็นต้นแหละ
ซื้อมาเป็นต้นเลย
แต่ ส่วนใหญ่พวกนี้มันก็เด็ดแล้วก็ไปนั่นได้ไง
อ๋อเป็นต้นปกติต้นน้อยไหม
ต้นนิดเดียวซื้อมาสัก
เหรอคะ แล้วมันก็มาแตกเองใช่ไหม
เท่า แล้วมันก็จะแตก
อันนี้กี่ปี
ไม่ถึงปีหรอก
ไม่ถึงปี มาริโอ stick เหรอ
ใช่
เป็นลายแต่ถ้าเกิดมาริโอธรรมดาก็จะเป็นสีเขียวเขียว
ธรรมดามันจะไม่มีลาย อันนี้มาริโอ stick มันจะเป็นสี่แฉก
สี่แฉก
ถ้ามาริโอธรรมดามันจะเป็นห้าแฉก
ธรรมดามีห้าแฉก
ใช่เนี้ยหมวกสังฆราชดิ
อันนี้หมวกสังฆราชธรรมดามีห้าแฉกเหรอ อ๋อถ้าเกิด
เนี่ย stick มันจะมีลายด้วยไง
สติ๊ก จะมีลายด้วยแล้วก็มีสี่แฉกมันเป็นสายพันธุ์ของมันแบบนี้เหรอพี่
มีสี่แฉก ใช่ตระกูลแอตโตไฟตัม
แอตโตไฟตัม ซับ
ช้างหนามสั้น
แคคตัสช้างหนามสั้นทำไมอ่ะทำไมถึงเรียกช้างหนามสั้น
สั้น หนามมันจะสั้น <laughs> เขาก็เลย
มันไม่สั้นนะอันนี้มันยาวนะเนี่ย
เออมันรูปทรงเหมือนช้างไงรูปทรงมันเหมือนงาช้างไงเขาเลยช้างหนามสั้น
อ๋อช้างหนามสั้น อันนี้แมมพ่อเท่า
แบมพอดเข้า
ทรงจะสูง
ลงสูงและหนามเยอะขนเยอะหนามเยอะ
เขาเป็นแบบนี้ใช่ไหมพี่สายพันธุ์
ใช่จะทรงแบบเนี้ย
เขาเป็นแบบนี้เนาะ
อืม
คือมันจะไม่ออกข้างอ่ะมันจะสูงขึ้นใช่ไหม
เออมันจะสูงอย่างเดียว
แล้วก็หนามแหลมๆแบบนี้ใช่ไหมโอเค
หนามแหลมไงขน หนาม ผมงอกคนเนี่ยเขาก็เลยเรียกแม่เฒ่า
อันนี้คือแมมแม่เท่า
ใช่
แมมแม่เท่าจะออกข้างเนาะไม่สูง
ใช่ดอกมันจะออกรอบวงดอกมันจะออกรอบๆเลยอะรอบต้นเลยใช่รอบต้นเลย
รอบๆเลยเหรอคะ เยอะไหมที่พี่วันเคยเห็นอ่ะ
ถ้ามันออกดีก็รอบต้นอะเป็นสิบสิบดอกอะ
อ๋อ
ตระกูลแมมอะนะ
จ้ะ นี่อันนี้ตลับทองเป็นแบบนี้
อืม อืม อืม
อันนี้ตลับเงินเป็นแบบนี้
อืม อืม
ออกดอกยัง
ยังไม่ออกดอกเลยเพิ่งเลี้ยงได้ปีกว่า
ไม่เห็นนะ ปีกว่าๆสองต้นนี้เอามาคู่กันบ้า
อืม อืมนั่นแหละนุ้นเลี้ยงนุ้นก่อน
เลี้ยงแม่เท่าก่อนเหรอ
เลี้ยงไอ้ตลับทองก่อน
อ๋อเลี้ยงตลับทองก่อน
ไอ้ตลับเงินก่อนตลับเงิน
เลี้ยงตลับเงินตัวนี้คือตลับเงิน
ก็ อืม
แล้วค่อยมาตัวนี้
ตลับทอง
แต่ยังไม่ออกดอกอ๋ออันนี้คือแมมกล้วยหอมลักษณะมันจะเหมือนกล้วย
แล้วก็มีแต่ยิมโนอย่างนู้น กล้วยหอม ใช่แล้วก็จะมีดอกตรง
ออกมาเรียก อ่ะฮะดอกมันตรงไหนคะ
ยอดยอด ตรงกลางดอกขาวๆเหลืองๆอ่ะ
ดอกตรงกลางอ๋อ อันนี้คือหนามมันใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ๋อหนามตรงหัว
ลักษณะมันเหมือนกล้วยหอมไง
อ๋อหนามตรงหัวกล้วยหอมประมาณนั้น
อืม
เห็นดอกกี่รอบแล้วอันนี้
ยังไม่เคยเห็นเลย
อันนี้นานยัง
เพิ่งยังไม่ถึงปีไง
ยังไม่ถึงปีโอเค
อาโตะ
ฮามาโตะ
ใช่ดอกจะเยอะ
เหมือนญี่ปุ่นเนาะ
ใช่มันเป็นพันธุ์ญี่ปุ่นน่ะ
อ๋อฮามาโตะพันธุ์ญี่ปุ่น ดอกมันจะออกตรงไหน
ตรงกลางสีเหลือง
ตรงกลางสีเหลืองเลย
เนี่ยออกคล้ายๆนั่นน่ะออกดอกคล้ายๆสังฆราชอ่ะ
อ๋อเดี๋ยว
แต่สีมันจะเข้มกว่า
โอเคออกดอกคล้ายสังฆราชตั้งปีนี้ อันนี้คือมันออกไปแล้วหรือว่ามันเพิ่งอ่ะ
ใช่มันออกมาแล้วมันก็ร่วงนี้มันก็ออกใหม่ไงเตรียมจะ
อ๋อ ถ้าเกิดมันออกแล้วทีนี้พอมันร่วงมันก็ออกใหม่เรื่อยๆแบบนี้เหรอฮะ
ใช่มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆถ้ามันถึงฤดูที่มันออกดอกนะ
โอเค
ยิมโน LB
No LB ออกดอกอันนี้คือดอกสองดอก
เออ ใช่ดอกส่งดอก
บานเต็มที่ขนาดไหนพี่
มันจะเป็นแบบเนี้ย แต่ว่าอันนี้มันจะออกแดงชมพู ขาวปนชมพู
ถ้าเกิดมันบานเต็มที่
เออมันจะเท่านั้นอ่ะ
มันจะคล้ายๆอันนี้
เป็นเออเนี่ยอะไรมันตระกูลยิมโนน่ะ
แต่มันสีชมพูเนาะ
ใช่ออกชมพูขาวชมพู
ออกชมพู หูหนามมันเนาะน่ากลัว
เนี่ยไข่มังกร
ไข่มังกร
อืม
ทำไมไม่มีหนามหรือหนามมันเป็นแบบนี้
เออหนามันจะเป็นแค่นี้แหละ
เป็นประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ มันรูปเหมือนไข่มังกร
อันนี้ซื้อมานานยัง
ซื้อมาแค่6 เดือนอ่ะ
6 เดือน
ใช่ ถ้ามัน โตเต็มที่มันจะแตกออกเป็นกอเยอะๆเนี่ย
อันนี้
ที่นอตบอลลูน
อีชินอบบอลลูนแต่อันนี้แมงกินใช่ไหม
ใช่ อืมพี่ไอ้หนอนน้ำดำมันกินพี่ก็เลยปาดออกเนี่ยอันเด็ดนะ
ค่ะ ก็เลยมาได้อันนี้
เออ
กำลังแต
อืม
กลูกออกเยอะแยะเลย
อืม อืม
บอลลูนทำไมถึงเรียกบอลลูนน่ะ
ก็มันเหมือนบอลลูนอะกลมแล้วก็มีลูกข้างๆลักษณะมันเหมือนบอลลูน
มันกลมๆมีลูกข้าวอ๋อ อีชินอฟเหรอพี่
ใช่ตระกูลอิชินอฟ
ตระกูลอันนี้อิชินอฟอันนี้ดาวล้อมเดือน
ตระกูลอิชินอฟ ชื่อดาวล้อมเดือนตระกูลอิชินอฟ
อ๋ออันนี้เพาะยังไงนี่
อันนี้พี่ซื้อมาอันนี้มันก็เด็ดลูกมันไปเพาะเอาเม็ดมันไปเพาะก็ได้แล้วก็เด็ดลูกมันไปก็ได้
อ๋อเด็ดข้างๆไปก็ได้
ใช่อันนี้ก็เด็ดลูกมันเด็ดลูกมัน
อ๋ออันนี้คือ
ลูกมัน
ผลประกอบการ
ใช่
ออกมาเด็ดลูกแล้วก็จะสวยแบบนี้โอเค โลบิเวีย
ใช่
อันนี้ฟอร์มกอ
เออฟอร์มกอ
ดอกสีชมพู
สีชมพู
โอเค ออกดอกเยอะยัง
อันนี้ออกดอกสองสามดอกแล้วเลย
2-3 รอบแล้วโอเค แมมเข็มเงินแมมเข็มเงินฟอร์มกอ
เข็มเงิน
มีดอกหรือยังอันนี้
อันนี้ยังไม่เห็นดอกแต่ดอกมันก็จะเป็นรอบๆอะสีชมพู
อ๋อ อันนี้ถังเงิน
ใช่ หมดแล้วถังทองนะคะ
ค่ะ ถังเงินอยู่ตรงนี้ถังทองอยู่นี่ถังทอง2 ต้น
เนี่ยถังทองเนี่ยนี่ก็ถังทอง ต้นใหญ่ถังทอง
อันนี้ต้นใหญ่
อันนี้ประมาณ4 ปีแล้ว
กี่ปีแล้วนะคะ
4 ปี
ได้เห็นดอกกี่รอบละ
โอ้ตั้ง30 กว่าปีถึงจะมีดอก
อ๋อจริงป่ะ
ใช่
30 กว่าปีนะ
ปีถึงจะออกดอกอ่ะ
ทั้งถังเงินถังทองเลยใช่ไหม
ใช่
อืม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 
ดอกจะเป็นส้มอมขาว
โลบีเวีย ข้างล่างเป็นกราฟเนาะ
เป็นกราฟไม้กราฟ
มันมีวันเสื่อมไหมมันมีวันหมดอายุไหม
มีเนี่ยประมาณ 4-5 ปีกราฟมันก็หมดอายุแล้วนะ
4-5 ปีกราฟหมดอายุแล้วทำไงต่อ
ก็ต้องเอาลงต่อเอาลงจากกราฟ
อ๋อเอาลงจากกราฟแล้วไป
ใช่
ลงกระถาง
ใช่เอาลงจากกราฟ มัน
อันนี้อีชินอกด่าง
ใช่
เด็ดได้เลยใช่ไหม
ได้เด็ดได้เลย
อ่า
เออ ใช่เนี่ย
อันนี้คือสวนน้อยของเรา
เออ
อ่า
อัน นี้จะเป็นยิมโนด่างให้ยิมโนด่าง
ค่ะยิมโนด่าง และอันนั้นนะที่จะให้ไปอีกคืออะไรนะอันนั้น
เออใช่อันนั้นอิชินอกเหมือนกันอิชินอกไฮบริด
อีชินอฟ ไฮบริด
พิงแองเจิล ดอกจะเป็นสีชมพูคล้ายกับโน้นอ่ะแบบโน้นอ่ะ
ดอกสีชมพู เอาหนึ่งอันนะ
ใช่ใช่
หนามแหลมไหม
ไม่ต้องมีอ่ะเหมือนอย่างนู้นอ่ะดูแม่มันอ่ะ
อ่า
แม่มันน่ะ
เอาตัวไหนก็ได้เนาะ
เอาไปทำ
เอาตัวใหญ่นะ โอ้ย โอ้ย ก็มีอยู่นะ
อันนี้กันเลยลูกอันนี้กันได้ไหม
อือหือ
อันนี้กันเออ
อ่ะเรามีไม้ช่วย
ได้ไหม
เออได้ละ อ่า
เนี่ยดอกมันจะเป็นแบบที่กำลังฟู เนี่ย นี่ไงดอกมันอ่ะแม่มันอ่ะ
ไหน
นี่ไงดอกมันอ่ะที่เรา
นี่
ใช่ค่ะ
อันนี้คือตัวนี้
ใช่ดอกมันอ่ะ
ดอกมันคือตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปเพาะให้มันโตแบบนี้สตรอเบอรี่อันนี้คือตระกูลไหนคะเนี่ย
ใช่ ใช่ ตันโค
ฮะ
ตันโค
ซันโคเหรอ
ใช่
ซันโคไม่เคยได้ยินนะ
มันมีหลายสกุล
อ๋ออ๋ออ๋อมีดอกไหม
มีดอกจะเป็นออกชมพูนิดๆขาวออกชมพู
ชมพูนิดๆโอเค ขาวอมชมพู อันนี้ก็ตระกูล
ตระกูลตันโค
ซันโค อันนั้นคือดอกมันใช่ไหมตัวข้างบนหัวนี้
ใช่ใช่เนี่ยดอกมัน
อื
อันนี้เป็นเฟเรีย
ม อืม อันนี้
อันนี้เฟเรีย
เวเลีย
แต่เนี้ยออกดอกเยอะดอกเยอะแต่ว่า
แล้วไอ้ที่เป็นไอ้เนี่ยค่ะสีน้ำตาลน้ำตาลที่เป็นเม็ดเม็ดน่ะ
เม็ดมันไงดอกมันก็เป็น
เอ้าเหรอ
เม็ดมันอยู่ในดอกกันแหละแล้วก็ไปเพาะ
อ๋ออันนี้คือดอกมันร่วงโรยแล้วแล้วมันออกมา
เม็ดมัน ใช่แล้วมันก็มา ใช่
เดี๋ยวเอาเม็ดไปเพาะต่ออย่างงี้ใช่ไหมโอ้
ใช่